สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนวัฒน์โกและนายสุริพัฒน์วงศาลี ภาควิชาเทคโนโลยีเครื่องกล วันนี้จะมานำเสนอรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับ
โครงการรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานของรถจักรยานไฟฟ้านะครับ ครับเริ่มแรกรถคันนี้ มีการใช้งาน เริ่มต้นก็คือ จะมาดูครับ หลักการทำงานของ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านี้ก็คือจะประกอบไปด้วยนะครับ ก็จะมีกล่องควบคุม จะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ตัวมอเตอร์ที่เป็นดุม แล้วก็ส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งก็คือ กล่อง ตัวแปลงไฟจาก 48 โวลต์มาเป็น 12 โวลต์เพื่อใช้ในระบบไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ครับมาดูรอบๆตัวรถ การใช้งานเริ่มแรกก็คือเราจะเปิดสวิตช์ คัทเอาท์ตัดไฟจากแบตเตอรี่เริ่มแรกนะครับ และ เรามาปิดสวิตช์กุญแจ ไฟจะโชว์สถานะที่เรือน หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราจะใช้งานเราสามารถบิดคันเร่งได้เลย โดยรถคันนี้ จะประกอบไปด้วย ระบบไฟหน้าที่เราสามารถต่อเพิ่มเข้ามาได้ก็คือ สวิตช์เปิด ไฟหน้า แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ไฟท้ายเราก็มีครับผม ครับผมต่อไปจะเป็นการใช้งานจริงนะครับ เริ่มแรกก็คือเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วเราสามารถบิดคันเร่งได้เลยนะครับเชิญชมครับ
ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผมครับ